สวัสดีครับทุกท่านนะครับ วันนี้เป็นวันที่1เดือนฮะเดือน10เดือนตุลาออกเว้ย เดือนตุลาคมนะครับหยอกๆวันนี้เป็นเรื่องที่คาใจมานานหลายปีนะครับ ผมอยากจะรู้เหมือนกันว่าตัวปืนในลำกล้องนะครับ ตัวนี้แล้วก็เป็นตัวสไลด์ว่าตัวไหนจะแม่นกว่ากัน แล้วก็ผมก็จะติดเลเซอร์ตัวเดียวกันเลยพี่เดี๋ยวผมจะนะครับสลับไปให้ดู จะให้ดูเรื่องวิถีนะครับ ว่าตัวไหนมันจะแม่นกว่า แล้วก็ในการตัดสินใจแล้วก็เจอปัญหาหรือจะดีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะยิงไปก็จะคุยไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ไม่ลำเอียงพี่แต่จะ test ให้ดูนะฮะระหว่างตัวในลำกล้องกับตัวยิงแบบนี้ว่าตัวไหนจะแม่นกันระยะก็มาตรฐานทั่วๆไปนะครับ โอเคนะครับผมนี้ผมเอาบรรยากาศสดๆนะฮะระหว่างรอหวยออกมันหมานแล้วกัน <laughs> นะครับพี่นะครับ ตัวสั้นตัวมิลลิงต่างๆกำลังจะทำค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ แล้วก็มีตัวยาวมีสวดทรงใหม่อะไรต่างๆนะครับ โอเค วันนี้พอดีมันมีลูกค้าเอาตัวนี้มาเปลี่ยนยางแล้วก็มาติดตั้งใหม่ให้ก็เลยโอเค โอกาสดีละ หุนหวยสงสัยมานานนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมจะแยกให้นะครับ เป็นตัวนี้ยิงในลำกล้องเป้าสะอาดเลยแหละนะฮะพี่ตัวนี้ก็สะอาดเพราะยังไม่ได้ยิง อันนี้เป็นงานสไลด์นะครับ ผมจะยิงก่อนที่ผมจะยิงดูในกลุ่มกระสุนสักอย่างละสัก10กว่านัดว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็เดี๋ยวผมจะ test เข้านี้ก่อนนะครับ จะต้องตั้งเลเซอร์ตั้งลูกปืนเนี่ยให้มันไปตรงกันก่อน ผมขออนุญาตตั้งแป๊บหนึ่งนะไปดูกันปะเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะ test ตัวปืนสไลด์ก่อนเลยแล้วกันเพราะว่าตัวเลเซอร์เนี่ยผมติดในปืนสไลด์เรียบร้อยนะครับพี่นะครับ แล้วก็ผมก็ยิงใส่กล่องก็ตั้งก็โอเคประมาณนึงนะฮะแต่จริงๆคือนะครับ ผมอยากให้ดูเรื่องกลุ่มเรื่องวิถีว่าลูกเนี่ยมันต้อมไหมนะ <laughs> มันต้อมมันเป็นกลุ่มแบบใกล้เคียงกันไหมอะไรประมาณนี้นะครับ ตัวปืนสไลด์นะครับเราใช้ลูกได้ตั้งแต่ 8 มิลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้เป็นลูก 9 มิล ผมใส่ไปแบบนี้นะครับ คุณพี่ใส่ดูวิธีใส่ลูกนะ ดึงมาแบบนี้นะฮะ เสร็จแล้วดึงมาสวมแบบนี้ สอดแบบนี้ เท่านี้นะครับ มันก็จะได้ตั้งแต่ 8 มิลจนไปถึง 16 มิล เนี่ยมันข้อดีก็คือเรื่องลูกนะครับ แล้วก็เรื่องขึ้นยางนะครับ เราใช้เท้าเหยียบ ล็อกแบบนี้ ขึ้นยางก็โอเคถือว่าง่ายนะฮะ โอเคเลเซอร์เดี๋ยวผมจะยิงให้มันตรงตรงก่อนไม่รู้ว่าลูกจะไปทางไหนนะครับ ดูก่อนนะครับ โอเคหนึ่งนัดนะครับหนึ่งนัดอยู่ด้านขวานะครับ แม่นไม่แม่นก็อาจจะอยู่ที่เราตั้งเลเซอร์ด้วยนะครับ แต่ว่าให้ดูเรื่องวิถีมัน เดี๋ยวถ้ามันออกขวาเยอะๆเราก็ตั้งใหม่ให้มันตรงนะครับออกขวา ถ้ามันออกขวาให้เราตั้งเลเซอร์นี้ไปทางขวานะครับ ผมก็จะปรับทางนี้เดี๋ยวผมขอตั้งนิดนึงนะครับ เปิดเลเซอร์ โอเค ลูกปืนไปทางไหนเราตั้งเลเซอร์นะครับไปให้มันตรงกับลูกปืนที่มันไปนะครับ มันเป็นเรื่องดีเลยก็คือลูกปืนออกขวาทั้งสองลูกก็แสดงว่า อาจจะเป็นที่เลเซอร์นะฮะแล้วก็ตั้งเลเซอร์ไป กดเหยียบเซตยิงนะฮะ นะครับ โอเคนัดนี้เข้ามาในเป้านะครับในเป้าจุดแดง เป้ามันก็จะเล็กอยู่ประมาณสัก3 เซนนะมั้ง2-3 เซนอยู่ประมาณนี้ไม่ถือว่าใหญ่ แต่ถ้าเป็นสายลาดเท่านี้ถูกหมดนะครับเหยียบ ยิง นะครับ ยังออกขวาหน่อยๆนะฮะถ้าออกขวาหน่อยแล้วก็ตั้งไปทางขวาหน่อยตั้งเลเซอร์ไปทางขวานะครับ ตามไปละ วางไว้ มันก็เป็นเรื่องจริงเวลาลูกค้าไปใช้งานนะครับคือเราบางทีเราถือเข้าป่าเข้าโคก <laughs> อะไรเข้าโคกนะ ขึ้นภูเขาอะไรต่างๆมันอาจจะมีการสะเทือนนั่นพี่นะผมอาจจะพูดรวมๆไป แล้วก็อาจจะต้องตั้งใหม่ก่อนที่เราจะล่างจริงนะตั้งกล้อง นะครับ โอเคลูกมาตรงนะครับแต่อาจจะขึ้นบนไปหน่อยเดี๋ยวยิงด้วยหลายนะเดี๋ยวก็รู้เองนะครับ อยากให้ดูคลิปนี้ถ้าดูไม่ทันเราก็กดรีดูเอานะอันนี้คือคำตอบเรื่องตัวปืนระหว่างยิงในลำกล้องแล้วก็ตัวสไลด์ว่าคุณพี่จะดูตัวไหนเดี๋ยวไปดูเรื่องความแรงกันด้วยนะครับ โอเคเข้ามาในเป้าทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวขอยิงอีกสัก2 นัด มันเป็นเรื่องคาใจมานานนะครับพี่ผมก็ไม่รู้จะตอบยังไงนะฮะ เป็นระยะเวลาน่าจะประมาณสัก 4-5 ปีได้ตัวในลำกล้องแล้วก็ตัวสไลด์ นะครับ ขึ้นขวาไปหน่อยตั้งใหม่ แล้วมันก็ขึ้นบนเดี๋ยวมันตั้งขึ้นบนเอาหน่อยนึงแล้วกันนะครับ โอเค ตอนนี้ลูกกินขวากับขึ้นบนหน่อยๆนะครับผมก็ตั้งเลเซอร์ไปทางขวาอีกแล้วก็ตั้งขึ้นบนไปนะครับหวังว่าลูกจะลงมา ถ้ามันลงมาตามอย่างที่เรานี่นะฮะคือแสดงว่ามันเป็นที่เลเซอร์นะครับ เล็งตรงนะฮะ นะครับโอเค ลูกมาทางซ้ายแล้ว <laughs> แสดงว่าเป็นที่เลเซอร์นะครับ ก็มันตรวจเช็คครับเวลาเรายิงนะครับมันตรวจเช็คเลเซอร์มันตรวจเช็คเรื่องหนังยางอะไรต่างๆนะฮะตัวลูกกระสุนเนี่ย นะครับ โอเคตรงเป๊ะเลยครับลูก ตรงเหมือนตรงมาทางซ้ายนะเราก็ตั้งตรงนี้มาทางซ้ายหน่อยนะฮะ ก็ยิงไปตั้งไป เป็นเรื่องดีนะครับลูกกระสุนอยู่ในกลุ่มนะครับ แล้วก็ไปในกลุ่มของมันไปทางเดิมของมันนะฮะแต่มันจะขึ้นอยู่ที่ว่าเราตั้งเลเซอร์นี่ตั้งเข้าไหมนะครับ ลูกไปทางขวา เดี๋ยววันนี้ผมตั้งเลเซอร์มาซ้ายแล้ว นะครับโอเคเข้าจุดแดงเลยนะครับขออีกนัดนึง เดี๋ยวไปดูตัวในลำกล้องกันต่อนะครับ ส่วนเรื่องราคาผมโปรนะครับพี่โปรถูกสุดในช่วงนี้ตั้งแต่เปิดร้านมา6 ปีกว่านะครับ นัดนึง นะครับโอ้โหสวยงามมาก อันนี้เป็นสดๆเลยนะครับเดี๋ยวพาไปดูก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวผมจะพูดไปตามความจริงนะครับตามที่ผมได้เห็นก่อนนะอันนี้ไม่ได้พงไม่ได้เผาแมลงต่างถ้าเกิดเราจะเลือกซื้อก็ลองดูแล้วกันอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นค่ายไหนยังไงบ้างนะครับแต่ว่าผมก็ไม่เคยยิงเหมือนกันแต่ผมก็อยากจะรู้ว่าความแรงมันเป็นยังไงบ้างอะไรประมาณนี้นะฮะ เมื่อกี้ผม test นะครับผมใช้ลูก โอเคก็เป็นลูก9มิลแล้วกันนะครับที่นี่แล้วก็เดี๋ยวตัวนี้ผมจะ test เป็น8มิลอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้เป็นงานสไลด์ถ่ายด้านนี้ก่อนแล้วก็ติดด้วยเลเซอร์นะครับ แล้วก็เป็นตัวยางงานสไลด์แล้วก็เป็นตัวชุดนี้นะฮะ ไปดูตัวเป้ายิงระยะอยู่ประมาณสัก9 ถึง 10 เมตร เนี่ยฮะ ตอนลูกดีมันอยู่ในกระจุกเดียวกันหมดเลยนะครับยิงแรกๆเนี่ยมันอยู่ด้านนี้ผมก็ตั้งเข้ามาเรื่อยๆนะครับตั้งก็ไล่เข้ามาเรื่อยๆ นะครับแล้วก็ไปขึ้นด้านนี้ผมก็ตั้งเลเซอร์ขึ้นไป ลูกปืนไปทางซ้ายผมก็ตั้งเลเซอร์มาทางซ้ายนะครับปรากฏว่าลูกสุดท้ายก็เข้าจุดนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ ลูกปืนไปจุดเดิมหมดนะครับแต่ว่าเหลือเรื่องการตั้งเลเซอร์เราตั้งให้มันเข้ากันตั้งเข้าต่อไปแล้วก็ใช้เลเซอร์ยิงอยู่ที่ตัวเราแล้วถ้าปืนมันแม่นนะครับ โอเคถือว่าปืนมันก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันเดี๋ยวไปดูตัวในลำกล้องว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ที่ผมจะเอาเลเซอร์ถ่ายดูคือผมจะคือเราจะได้รู้เลยว่าเลเซอร์เราจี้ตรงนะแต่ตัวปืนเนี่ยมันจะตรงไหมหรือเป็นยังไงบ้างนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูบรรยากาศ ผมขออนุญาตเดี๋ยวตั้ง เดี๋ยวเฮ้ยมันก็ไม่ต้องตั้งอะไรแล้วนะมันยิงได้เลยเนี่ยเนาะ อ๋อมันต้องตั้งเลเซอร์พี่นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตตั้ง เอาเลเซอร์ย้ายแป๊บเดียวนะครับขอ stop ไปก่อน โอเคนะครับผมติดตั้งเลเซอร์กับตัวปืนยิงในลำกล้องเรียบร้อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ผมอาจจะนั่งยิงเอาหน่อยแล้วกันเพราะว่า ไอตัวลูกปืนตัวแม่เหล็กนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวในลำกล้องที่มีทั่วๆไปนะพอดีตัว แม่เหล็กไม่รู้มันหายไปไหนมันยืนแล้วลูกมันก็จะกลิ้งหลุดแต่ว่าเดี๋ยวเลเซอร์เนี่ยผมจะตั้งให้มันตรงๆแบบนี้นะครับไปดูลูกแรกกันเป็นยังไงบ้างนะครับ ขึ้นลูกก็ ลงกับพื้นนะครับเหมือนก็ยิงปลานั่นแหละล็อก ก็ใช้แรงหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็เอาลูก8 มิลนะครับเดี๋ยวไปตรงนี้ เรียบร้อยไปดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะฮะ ผมขอนั่งกันนะครับเพราะว่า เนี่ยลูกมันยังวิ่งได้อยู่นะครับโอเค เดี๋ยวผมจะลองดูหน้าแรกนะฮะ โอเคถือว่าแม่นแม่นเหมือนกันนะ ลูกหล่นลงอยู่ประมาณสัก2 นิ้วเดี๋ยวเราตั้งเลเซอร์ลงไปให้มันตรงนะครับพี่ แล้วก็ตั้งเลเซอร์นะครับ ลงแล้วนะครับแล้วก็ โอเค ลูก ลงล่างกว่าอยู่ประมาณสัก2 นิ้วแล้วก็ตั้งเลเซอร์ลงเอาขึ้นลำใหม่ ถือว่าแม่นนะครับนัดแรกนะครับ ใส่ลูกไปตรงนี้ โอเค เปิดเลเซอร์นะครับ ลูกขึ้นไปหน่อยนะครับ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเค โอ้ย หนามืดครับพี่น้อง ดาวขึ้นเลย <laughs> จะขึ้นลูกยากขึ้นมาหน่อยนะครับแต่ว่าความแรงยังดูไม่ออก เปิดเลเซอร์ โอ้ย นัดนี้นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวค่อยรีเอาถ้ายังว่างดูผมไปเรื่อยๆนะครับมันจะ พี่จะพบกับความจริงว่าเป็นไงบ้างผมก็อยากจะรู้เหมือนกัน โอเคใส่ลูกให้ตรงๆแบบนี้นะครับ แล้วก็เอาลูก ใส่ไปตรงนี้ ยิงนะฮะเลเซอร์ให้ตรงนะครับ โอ้ นัดนี้ <laughs> ออกขวาไปอยู่ประมาณ เกือบศอกนะครับนัดเมื่อกี้ก็ประมาณคืบ นี่ก็เป็นสั้น โอ้ยเหี่ยวเหลืองเหรอพี่น้อง <laughs> ใช้แรงเยอะแก่แล้วไม่ได้ใช้แรงเยอะแบบนี้นะครับ ยาวไป โอ้ นัดนี้นะฮะ นัดนี้ออกขวาอยู่ศอกหนึ่ง คุณพี่ลองเม้นได้นะอันนี้ผมก็พยายามจะยิงนะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรนะแต่ผมอยากรู้ว่ามันติดขัดตรงไหนไม่รู้ว่ามัน ลูกเขาอาจจะไม่ชิดก็ได้เดี๋ยวลองดู นะครับ โอเค นะฮะ จริงๆมันจะต้องมีหัวแม่เหล็กติดมันอาจจะหลุดหายนะครับอยู่ตรงที่ตัวยิงอะนะครับพี่เดี๋ยวผมให้ลูกมันอยู่ระดับกลางๆแล้วกัน นะครับเดี๋ยวให้ลูกมันไหลอยู่ตรงกลางลองดู โอเคนะอยู่นี่ลูกอยู่ประมาณคืบนึงแล้วนะเดี๋ยวลองดู เนี่ยได้แล้วเปิดเลเซอร์นะครับ โอ้ยลูกนี้ลงซ้าย เดี๋ยวง้อมครับ <laughs> หน้ามืด แต่ข้อดีคือตัวนี้มันจะเป็น2ระบบนะครับ ลูกค้าสามารถเอาลูกดอกนี้ใส่ข้างในแทนก็ได้นะครับพูดถึงนะครับ พูดถึงมันเป็น2ระบบมันจะข้อดีมัน มีข้อเสียไหมก็ น่าจะขึ้นลูกยากนะครับ ความแรงก็น่าจะ แรงเรื่องตัวดีดอย่างเดียวแต่ว่าลูกไม่แรงเท่าไหร่ที่มันยิงดูลูก ไปเบาๆเอง โอ้ย นี่ ประมาณนี้ เดี๋ยวผมไปเอาแผ่นมาวาง2แผ่นเราดูมันจะทะลุไหมพี่ว่าตัวไหนมันจะแรงกว่าสำหรับเรื่องความแม่นเนี่ยโอเคมันจะเป็นอย่างนี้เดี๋ยวผมไปเอาอีกแผ่นหนึ่งมาวางให้ดูแป๊บหนึ่ง โอเคเรียบร้อยนะครับเพื่อจะได้ไม่เสียเวลานะครับ เดี๋ยวขึ้นเลยนะอันนี้จะดูเรื่องความแรงผมเอาตัวแผ่นผมซอสนั่นนะเห็นเป็น2แผ่นว่ามันจะทะลุไหมนะครับพี่ อาจจะลองดู ขึ้นลูกนะครับแล้วก็ เป็นลูก8มิลมันจะทดสอบด้วยลูก8มิลเหมือนกัน ฝั่งนี้เป็นตัวฝั่งลำกล้องด้านซ้ายมือนะครับพี่เดี๋ยวมันจะยิงเข้าล่างๆหน่อยนะฮะ เอาเลเซอร์ตั้งนะครับ โอเคสวยงามนะครับ แล้วก็เอาสไลด์ตัวนี้มันแต่งหัวนะครับไม่ให้มันคลอนมันก็เลยนิ่งนะครับอันนี้แต่งเป็นจากที่ผมคนเดียวนะในเมืองไทยก็ยังไม่มีใครทำมีผมไอเดียตัวนี้จะเรื่องตัวง่ามไม่ให้มันคลอนหน่อยนะครับ มันก็เลยอาจจะแม่นมากขึ้นโอเค เสร็จแล้วเอาลูกตัวเดียวกันปกติเมื่อกี้ผมยิง9มิลตอนนี้ผมจะเอาลูก8มิลให้น้ำหนักมันเท่ากันนะครับ แต่ให้เราไปดูเรื่องความแรงมัน แค่เท้าเหยียบนะครับ โอ้ลืมไม่มีเลเซอร์เอาขวาไว้นะกันนะฮะ โอเค ไปดู โอ้ยคลิปนี้ เฮ็ดบาปผลครับพี่น้อง <laughs> งอมเลยเดี๋ยวตั้งเป็นเรื่องนี้ ไปดูกันสดๆว่าเป็นไงบ้างผมก็อยากจะรู้นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆนะครับในสิ่งที่ผม ลองเม้นดูสำหรับลูกค้าที่ใช้อยู่มันอาจจะต้องปรับปรุงยังไงบ้างอย่างนั้นพี่นะครับ ตัวนี้เป็นตัวชุดนี้ไปดูเรื่องความแม่นกัน ผมก็เลยเอานี้กั้นนะพอดีมีพนักงานก็ทำงานกันอยู่นะครับ ตัวลูกปืนสไลด์นะครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดนะครับตัวสไลด์สำหรับตัวยิงในลำกล้องจะเป็นตัวแบบนี้นะครับ ลูกแรกนะครับผมเลยตั้งเลเซอร์ขึ้นไปแล้วก็ลงล่างแล้วผมก็ตั้งเลเซอร์นิดๆมานี่นะครับ แล้วก็ไปด้านขวา ไปนี่เลยอันนี้ระยะอยู่ประมาณ9เมตรตัวยิงในลำกล้องแต่กับ เรื่องวิถีไม่นี่เท่าไหร่ไม่รู้ผมต้องปรับตรงไหนต่อนะครับเสร็จแล้วเรื่องความแรงนะครับ ตัวนี้ในลำกล้องไม่รู้จะซอดข้างในไหมนะภาษาอีสานซอดก็คือมันจะทะลุหรือเปล่านะครับแล้วก็ มีงานสไลด์ตัวนี้เดี๋ยวไปดูด้วยกันไป ตัวแผ่นด้านในนี่แบบสดๆเลยนะครับ ทะลุไหมนะฮะ ไม่ทะลุเหมือนกันนะครับแต่ทะลุที่นี่อันนี้เป็นไงบ้างนะครับ ลูกนี้ก็ลงล่าง น่าจะมุมเฉียงลงนี่นะครับ อันนี้พอเป็นรอยหน่อยนึงเห็นเป็นรอยอยู่นะครับแต่ไม่ทะลุนะครับ ไม่ทะลุเหมือนกัน ลูก8มิลเท่ากัน ด้านนี้นะครับ ด้านนี้ไม่เห็น ตัวสไลด์ยังมีรอยอยู่นะครับ เท่านั้นเองสไลด์น่าจะแรงกว่า แต่เรื่องความแม่นก็น่าจะสู้สไลด์ไม่ได้นะครับ เดี๋ยว ให้มันมีภาค2ต่อเดี๋ยวผมไปปรับปรุงใหม่ว่ามันตัวในลำกล้องจะทำยังไงให้มันแม่นได้มากขึ้นนะครับ แต่ว่าตอนนี้สู้สไลด์ไม่ได้สไลด์แม่นกว่าเป็นกลุ่มกว่าแรงก็แรงกว่านะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเดี๋ยว ไปดูรายละเอียดกันอยู่ประมาณนี้ เมื่อยครับพี่น้องนะฮะ กำลังทำตัวมินินะครับกำลังทำตัวมินิใหม่ นะครับ จะใหม่กับตัวนี้อีกนะครับ เดี๋ยวตัวนี้ผมจะโปรออกเป็นตัวมินิ ว่ามันจะแม่นมันจะแรงไหมเป็นยังไงบ้างนะครับ อย่างเงี้ยตัวชุดงาน แล้วก็ยังมีตัวมินิที่มันเป็น เจ้าเขาเฮ็ดเอียงกันนู่นบ่ฮู้เพื่อน นะฮะพนักงานเขาออกแบบกันเองสวยดี ตัวนี้เป็นตัวสีดำด้านนะครับ มีลงพื้นด้วยป้องกันมันลอกล่อนต่างๆนะครับ ก็สวยดี ช่วงชักก็ 75 เซนเท่ากัน นะฮะแล้วก็นู่นตัวปืนที่กำลังประกอบกัน อันนี้ก็เป็นตัวง่าม ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ FC ที่ดูอยู่ที่ยังไม่ได้กดติดตาม แล้วก็ถ้าให้ดีก็ฝากกดแชร์ด้วยครับพี่ผมก็อันนี้เป็นตัวง่ามมินิตัวใหม่นะครับ มันจะย่นมันจะสั้นแล้วมันจะเบากว่า แต่เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูว่ามัน มีข้อดีข้อเสียยังไงบ้าง อันนี้เป็นตัวยางมินิเนี่ยฮะตัวชุดนี้ สำหรับเรื่องราคาถ้าเกิดดูแล้วนะครับ ตัวงานสไลด์บางทีดูแล้วก็อยากจะได้ละนะฮะ ผมมีตัวไม้สักเป็นตัวกำคอล่องนิ้ว ผมโปรตอนนี้ถูกสุดเหลือ1,300คุณพี่จะได้ไกปืนสแตนเลสตัวขากล้อง 20 มิลนะฮะช่วงชัก 75 ยาวโดยรวมอยู่ประมาณเมตร15 เซนนะครับ รถยนต์ที่เรามีเนี่ยมันจะเป็นเมตร40ใส่ได้สบายนะฮะเป็นปืนที่ถูกกฎหมายด้วยนะครับ เป็นปืนที่ถูกกฎหมายพกพาได้นะครับแข็งโบราณว่าพกพาไปเข่าหางอย่างเดียวผมโมงามให้นะครับ จะไม่คลอนนะครับ คุณพี่ต้องมุ่งเน้น <laughs> มุ่งเน้นนะครับ มุ่งเน้นนะครับไปที่ตัวง่ามก่อนนะครับ มันจะล็อกเห็นไหมครับ มี safe ด้วย คือมันจะไม่คลอนแล้วมันก็จะแม่นมากกว่า นี่โปร1,300มีกำคอล่องนิ้ว แล้วมันก็มีกำคอเรียบๆก็มี หรือว่าสนใจเป็นไม้ประดู่แดงๆหน่อยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ราคาเดียวกันโปร1,300ประดู่มันจะ แข็งแรงกว่านะครับ แข็งแรงกว่า แต่น้ำหนักก็จะหนักกว่า ถ้าเบาก็ต้องเป็นไม้สัก ไม้สักข้อดีก็คือปลวกมอดมันไม่กินนะครับ ก็อันนี้ก็เป็นพวกงานชุดนี้เดี๋ยวไปดูตัวกำคอเรียบๆก็สวยดี อันนี้งานไม้สัก กำคอเรียบๆเห็นไหมครับ สวยดี อย่าไปทำเองนะครับ อันนี้คือคำเตือนนะครับพี่ เพราะว่ามันจะต้นทุนพี่จะปลายบาน <laughs> นะบานปลายนะครับ มันจะนานมันจะเสียเวลาพี่นะฮะพันท้ายอย่างเดียว1,000กว่าบาทนะครับที่เขาขายกันทั่วๆไปนะครับสมัยก่อน 2,000 กว่า นี่ผมโปร1,300ในไกปืนสแตนเลสนะครับพี่สั่งหายากนะสั่งมาจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นไกเนียม รางเหล็กอีกจะต้องมาตรงมาตัดเครื่องไฟเบอร์อีกโอ้ยนะครับ3-4,000เครื่องนึงไม่ต้องไปซื้อนะฮะเสร็จแล้วตัวง่ามจะต้องเห็นไหมมันจะคลอนอยู่ถ้าเกิดพี่จะทำเองนะครับ safe ก็ไม่มีด้วยนะครับอันนี้ผมทำ safe ให้หมดเลยยึดน็อตข้างหน้าปิดยางข้างหน้า มียางแบบดีๆยางสีส้มนะครับ ดีสุดแล้วล่ะยางสีส้มเพราะว่าหนังล้อมันจะแข็งด้วยนะครับเนี่ยหนังล้อมันจะเป็นแบบผิวเล็กๆมันจะไม่ต้านลมมันยังไม่กระพือนะครับเนี่ยฮะ เสร็จแล้วตัวง่ามนะครับมันก็นี่แหละเดี๋ยวผมทำให้ทั้งหมดจบที่ผมทั้งหมดเลยแค่สั่งอย่างเดียว1,300กำคอ เรียบๆแล้วก็มีหลายทรงอยู่โอเคนะครับ ข้อดีคือจะสั่งต้องดูด้วยว่าเขามีสินค้าไหมด้วยนะครับที่สำคัญที่สุดนะครับถ้ามีก็โอเคละโอเคนะครับคลิปนี้ เดี๋ยวถ้ายังไงก็เม้นด้วยนะครับผมไม่รู้ผิดถูกยังไงบ้างก็ไม่มีเจตนาจะอะไรทั้งนั้นนะครับพอดีลูกค้าเขาเอาตัวนี้เข้ามาซ่อมก็เลย เอา test สักหน่อยนึงนะเดี๋ยวค่อยได้ค่อยเอาไปคืนนะครับเป็นญาติของพนักงานที่นี่นะครับคนที่ทำงาน ก็เลยขอลองหน่อยแล้วก็นั่งคิดอยู่ก็เลยเอาเลเซอร์ตัวเดียวกันแล้วกันนะครับจะได้ไม่เคลื่อนจะได้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เป็นเบอร์โทรติดต่อ 0650979599 นะครับ อีกเบอร์หนึ่งนะพี่จะทักไลน์มาได้เรื่อง2เบอร์นะ092 524 1718นะครับ092 524 1718สำหรับคลิปนี้ก็โอเคน่าจะเป็นคลิปที่ผมก็กระจ่างมานานนะฮะสงสัยมานานก็โอเควันนี้ตอบโจทย์ได้นะครับว่า ตัวยิงในลำกล้องกับตัวสไลด์นะครับความแม่นเป็นยังไงบ้างนะครับเท่าที่ผมลองดูก็ ยังสู้สไลด์ไม่ได้วันนี้นะครับแต่ว่ามีภาค2แน่ๆนะครับเดี๋ยวถ้ามีลูกค้าจะให้ผมทดสอบอะไรบ้างก็ ลองทักเข้ามาดูนะเพราะว่าแผ่นกระเบื้องนี้ค่อนข้างที่จะหนาผมใช้แบบหนาด้วยนะครับลูก แต่ว่าแรงนะพูดถึงว่าแรงนะลูกแตงโม3ลูกทะลุนะครับที่ผมลองกับตัวสไลด์นะครับลูกสักลูกละ20 บาท <laughs> 30 บาทลูกของเรานะลูกใหญ่ๆหน่อยก็ถือว่าแรงแรงกับหนังกระติกมือหลายเท่าขอบพระคุณครับนะครับ